บนฐานคือทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ ขวัญใจมหาชนนะครับ
ไป ทำการแข่งขันต่อไป ขอรับการดูแลหลังจากนั้น บ้านสวนพายุขอไพศาล บ้านหลังฝนขอเจริญไทยขอเทวดา ขอราชวงศ์ขอพรมนต์ ลุมขอ เทพร อยู่เทวดาไพศาลฟ้าขอพันดี แม่เทพสังที่ ปีศาจหรือ มวล
แนวมาพี่น้องที่เด็กในใจอยู่แล้ว ตัวเลขกำกับของทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ 70 15 370 ลากยาวฮอด415นะครับ สำหรับตัวเลข ทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ
พ่อใหญ่สมศรี นั่น
งามบ่โยม
โอ้สูงครับครับ
แม่นบ่ งาน โอ้ยังลากอยู่เลยท่านเบิดตัวนี้ โอ้ ผ่านแล้วเนาะลากมัน ท่านเบิดกวนอยู่เนาะโยมเนาะ
ครับผม
เบาเบาเบาว่าอ้ายเบาว่า เบาบ่อ้ายเบาบ่ เบาดีเบาดีบ่
วันนี้กลางกลางกล่องมันมา ครับผม สุดยอดของความเบาแล้วครับ นิ่งเลย เบาดีว่าเบานิ่ง แม่นิ่งเลยครับ เบาดีเบาดี
เบาดีเบาดีเว้ย
โอ้สูงครับไปพร้อม นิ่งเลย บ่ติงเลยครับ ที่ได้ขึ้นไปหนาเลย
บ่เจ้าดอกมึง
180ผ่านไปแล้วนะครับ สูงครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับผมสุดยอด ทีมงานอาจารย์สร้างทุกคนนะครับ <coughs> 300ผ่านไปแล้วนะครับผมโอ้ พี่เด้อมาหมองลงๆพี่เด้อปู่เด้อ ให้เห็นหอดขี้ดินนะเด้อปู่เด้อ บังต้นไม้นะครับ400พันไปแล้วนะครับ ต้นไม้มันสูงนะครับพี่น้อง <laughs>
ไปเรื่อย
เอาฟังนะครับเด็กสุดท้าย
ครับ
430ผ่านไป
หัว
450 คะแนนนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับผม